We Award Welcome แพทย์หญิงภิญญาพัชญ์ ชัยภูริหิรัญ on the stage.
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันหมอบิ๊ก แพทย์หญิงภิญญาพัชญ์ ชัยภูริหิรัญ แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะคะ ปัจจุบันก็เปิดคลินิกส่วนตัวนะคะ เป็นศูนย์การแพทย์แบบองค์รวมครบวงจรนะคะ อยู่ที่ย่านศรีนครินทร์บางนาค่ะ วันนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณคุณรุ่งรัตน์นะคะ ที่จัดงานเนรมิตให้ทุกคนนะคะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณคุณไดมอนด์โจแล้วก็พี่ใหญ่นะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจมาตลอด สิบสาม ปีค่ะ นอกจากนี้ก็คือต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ GelPlus นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันมานานแค่ไหน แต่ว่าก็ยังสามารถส่งผ่านกำลังใจกันทาง Facebook สื่อโซเชียลออนไลน์กันตลอด ขอขอบคุณนะคะ ทีนี้ก็ก่อนอื่นเลยหมอก็จะขอกล่าวย้อนไปว่าธุรกิจ GelPlus เป็นธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตหมอ ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ตอนนั้นคือหมอมีโอกาสได้รู้จักตัว GelPlus อูมินะคะ จากคนไข้ที่เป็นเบาหวาน และตอนนั้นคือคนไข้ก็คืออาการดีมากจนหมอเซอร์ไพรส์นะคะ ครั้งนั้นก็มีโอกาสได้เจอคุณโจนะคะ ซึ่งคุณโจก็เป็นนักธุรกิจรุ่นบุกเบิกนะคะ เดินทางลงเหนือล่องใต้นะคะ ไปเจอกันที่จังหวัดยะลากับปัตตานีนะคะ ต้องนับถือคุณโจมากๆนะคะ คือสุดยอดมากๆค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็หมอก็ได้ศึกษาเชิงลึกด้าน anti aging นะคะ ทั้งเชิงลึกนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ ทำให้ตัวหมอเองยังคงประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ และก็ใช้ผลิตภัณฑ์กับตัวเองรวมถึงครอบครัวนะคะ แล้วก็คนไข้มาตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีค่ะ นอกจากนี้นวัตกรรมเจลเป็นนวัตกรรมที่โดดเด่นแตกต่างนะคะ เห็นผลลัพธ์จริง และก็ทางของเรานั้นมีทีมจากผู้บริหารที่คอย support ตลอดเวลา มีระบบการเรียนรู้จาก Belief Academy นะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะไม่มีพี่เลี้ยง อย่างตัวหมอเองนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ Busy Women แล้วก็ Schedule People มากนะคะ แต่สามารถตามบทเรียนได้ทันจาก Belief Academy นะคะ ดังนั้นหมออยากให้ทุกท่านในห้องนี้จงมั่นใจได้ว่า ถ้าหากเราทำตามระบบที่ผู้บริหารของเรานั้นตั้งเอาไว้ ทำง่ายๆเพียงแค่ สาม ข้อคือ ใช้จริง เรียนรู้ บอกต่อ เพียงคุณตามเท่านี้อย่างต่อเนื่อง คุณก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ หมอเชื่อว่าถ้าตัวหมอเองซึ่งไม่มีเวลาก็สามารถทำได้ ทุกท่านก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ I am Doctor Big and I am GelPlus ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอบิ๊กอีกหนึ่งครั้งนะครับ